สวัสดีครับเพื่อนครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาซ่อมที่ชาร์จไฟคาดหัวในลักษณะนี้นั่นเพื่อนนะ เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นเฉพาะรุ่นของเขานะครับ ที่ออกแบบมาในลักษณะนี้นะ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถชาร์จได้หลากหลายอุปกรณ์ในกันนะเพื่อนนะขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเอามา apply ใช้นะครับ อย่างสำหรับผมก็เอามา apply ใช้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไฟส่องหัว ไฟคาดหัวนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นปัตเตเลียนนะครับ มันขึ้นอยู่กับอาการสลับค่าบวกลบนะ เพื่อนๆที่ติดตามช่องผมก็จะรู้นะครับว่าตัวนี้ทำได้เยอะพอสมควรนะครับเนี่ยชาร์จไฟคาดหัวชาร์จปัตเตเลียน แล้วก็ชาร์จโคมไฟนะครับ ได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะเพื่อนนะ แต่ทีนี้ไฟคาดหัวโคมไฟปัตเตเลียนก็แล้วแต่นะเพื่อนนะ มันต่างกันอยู่ที่ว่าจ่ายไฟบวกลบนะครับเพื่อนนะให้ก็เพื่อนๆก็กลับเข้าไปดูคลิปเก่าที่ผมทำเลยกันนะครับแต่สำหรับวันนี้นะเพื่อนนะที่จะมาซ่อมสำหรับเจ้าตัวนี้นะเพื่อนนะ ไม่ติดครับนะไม่มีไฟติดนะครับปกติจะมีไฟสีเขียวนะครับเดี๋ยวชาร์จจะเป็นสีแดงนะเพื่อนนะสำหรับที่ชาร์จกรณีแบบนี้นะครับ ชาร์จก็จะเป็นการชาร์จเต็มตัดด้วยนะครับ กระแสไฟอยู่ที่ประมาณ สี่จุด สี่จุดหนึ่งสอง ไม่เกินนี้ครับ ใช้ทัดฐานพวกแรงดันไฟ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับเพื่อนนะ ใช้ที่ชาร์จอยู่ประมาณ สี่จุดหนึ่งสอง โวลต์นะครับ นี่ครับก็แกะน็อตออกมาก็จะเจอในลักษณะนี้นั่นเพื่อนนะ เห็นไหมครับ เขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นคล้ายๆว่าเป็นใช้ที่เสียบฝั่งนี้นะครับ ก็เสียบเข้าตรงขั้วบอร์ดเลยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบในลักษณะนี้ อ๋อ ก็เสียบแน่นนะครับ จุดสัมผัสไม่ได้เสียหายอะไรนั้นด้วยนะ อาการซ่อมบอร์ดตัวนี้นะเพื่อนนะ อาการที่เสียโดยส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นที่ไม่ว่าจะเป็นชุดตัวไดโอดตัวนี้ที่เสีย แล้วก็เป็นค่า R ที่เสียนะครับ ก็จะเป็นพวก ไอ ซี สองตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้จะไม่เป็นลักษณะของชุดไดโอดบิดนะครับเพื่อนนะนะครับ จะใช้ ไอ ซี สองตัวนะครับในการควบคุมแรงดันไฟนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ S S แปด นะไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะหักลงให้ดูนะเดี๋ยวจะพาวัด ไอ ซี สองตัวนี้นะ กรณีที่ กรณีที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าไม่ชุดไม่ผ่านชุดไดโอดบิดนะครับ ก็ให้สันนิษฐานไว้เลยครับว่าโดยส่วนมากก็จะเป็นสองตัวนี้ที่เสียนะครับนะครับ สีนี้เสียน้อยมากนะครับ แรงดันไฟเข้าลักษณะนี้นะเพื่อนเพื่อนอ่านลายปริ้นไว้ให้ดีนะครับ เห็นไหมครับสองจุดนี้คือคือเป็นจุดแรงดันของไฟ เอ ซี นะครับ ไฟบ้านนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ไฟบ้านตัวนี้ จะมีคอมคอมคอมโดยไดโอดชุดไดโอดตัวนี้นั้นเพื่อนเห็นไหมครับนี่ครับชุดไดโอด ตัวเดียวนะครับคอมมา ฝั่งนี้ผ่านนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยวัดกันอีกทีนะนี่นี่ไม่อ่านลายวงจรก่อนแล้วก็ อ่าส่วนขาไฟอีกฝั่งหนึ่งเพื่อนเห็นไหมว่ามันอยู่ตรงไหน คอมมานะครับ วิ่งเข้ามาตรงชุดหม้อแปลงเลยนะเพื่อนนะ แสดงว่าการทำงานของเขาเนี่ย อพอผ่านตัว R แล้วเสร็จนะครับเพื่อนๆดูนะครับ นะครับขาไฟผ่านตัว R คอมมาตรงจุดนี้นะครับมันก็จะผ่านตัวนะครับ เนี่ยผ่านค่า C นะครับ ผ่านผ่านค่า C ไดโอดแปลงเป็นไฟ เอ ซี เป็น ดี ซี แล้วก็ผ่านค่า C แล้วก็ผ่านแล้วก็มาจ่ายไฟให้ตัว ไอ ซี สองตัวนี้นะครับ อันนี้เบอร์อะไรเอ่ยเนี่ยนะ อ่าตัวนี้ เอส แปดศูนย์ห้าศูนย์ ไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะเพื่อนนะเนี่ยเดี๋ยวผมอ่านให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนเบอร์ที่สองนั่นเพื่อนนะ ตัวนี้นะครับโอ้โหเล็กมากเลยนะเดี๋ยวผม ดีที่ผมใส่แว่นนะหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ นี่ครับ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็จะมีชุด ไอ ซี สองตัวนี้นะครับที่ ที่เสียบ่อยนะเพื่อนนะ นี่ครับ ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะพามาวัด นะครับ ในกรณีที่มัน ไม่ผ่านชุดไดโอดบิดขนาดใหญ่เงี้ยนะครับแล้วก็ไม่มีตัวเขาเรียกว่าอะไรไม่มีตัวป้องกันไฟกระชากไม่มีตัว ไม่มี ซี เอ็กซ์ ซี วาย หรือว่า วาริสเตอร์ อะไรที่ ที่ป้องกันนะเพื่อนครับมันก็จะ พอเกิดการแรงดันไฟของไฟบ้านเข้ามากระแทกโดยตรงเลยก็ส่วนมากก็จะเนี่ยครับทำให้ ไอ ซี สองตัวนี้แหละครับขาดครับยกเว้นว่าถ้าเกิดการลัดวงจรนะครับก็จะส่วนมากก็จะเป็น R ขาดนะครับ ครับ ส่วนตัว resistor สองตัวนี้ครับค่า R สองตัวนี้เสียน้อยมากนะครับ อันนี้คือ นี่คือเราไล่ในส่วนของ อ่า supply นั้นเพื่อนนะเห็นไหมว่าครับที่ผมคั่นนี่คือส่วนของ supply ฝั่งนี้นะครับมีไม่กี่ตัวนะเพื่อนนะนะครับเพราะว่ามันเป็นก็เรียกว่าอะไรเป็น อะแดปเตอร์หรือว่าหม้อแปลงราคาถูกนะครับ ใช้สำหรับแรงดันของไฟฟ้าที่มันนิ่งๆนะเพื่อนนะถ้าเกิดกระชากหรือว่าอะไร ทีเดียวมันก็เนี่ยนะครับมันก็จะถึงตัว ไอ ซี สองตัวนี้ฉะนั้นผมก็จะประเมินนะตามประสบการณ์นะครับเพื่อนนะ เนี่ย ไม่ไม่ตัวใดตัวหนึ่งอ่ะสองตัวนี้จะต้องเสียนะครับ แต่ที่ผมจะใช้ตัว ใช้มิเตอร์ตัวไหนดีล่ะมิเตอร์เอาใช้ cam meter วัดก็ได้ครับเพื่อนครับ ใช้เป็นตัว cam meter วัดนะครับผมจะไล่ตั้งแต่ชุด ไฟเข้าแล้วก็ผ่านตัว ไดโอดนั่นเพื่อนนะ เนี่ยสีดำๆนะครับแล้วก็ปรับไปที่ย่านวัดไดโอดนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะเพื่อนครับเป็นย่านวัดไดโอดนะครับเพื่อนครับ นะครับนะครับก็ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าถ้าเกิดมันผ่านมันจะเป็นรูปลำโพงขึ้นในลักษณะนี้นะเพื่อนเห็นไหมครับนี่ครับ อ่าดูนะครับ การวัดนะครับ อันนี้สลับจะต้องขึ้นเป็นเหมือนรูปลำโพงนั่นเพื่อนนะนะครับ อ่านี่คือเป็นตัวเลขขึ้นมานะครับ อ่ารูปลำโพงคือ อ่าเป็นการวัดสายขาดในนะโทษทีนะครับเนี่ยก็ขึ้นค่าขึ้นมาพูดพูดง่ายๆคือขึ้นค่าไม่ขึ้นค่านะครับ เนี่ยนะครับนี่ไม่ขึ้นนะสลับต้องขึ้นนะเห็นไหมครับว่า ตัวเนี้ย ผ่านนั้นเพื่อนนะ C ไม่เสียไม่บวมไม่เสียรูปนะครับ แล้วก็จะมีตัว C เล็กๆอีกฝั่งหนึ่งตรงจุดนี้นะครับไม่บวมไม่เสียรูปก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรเหมือนกันเพื่อนครับ นี่ครับ ค่า R นะครับ ค่า R ตัวนี้นะครับเพื่อนครับ วัดหน่อยก็ได้ครับ ตัวนี้มันจะตอนนี้ผมใช้เป็นแคมมิเตอร์ในการวัดอาจจะไม่ค่อยละเอียดนะเพื่อนนะ อาจจะไม่ค่อยละเอียดนะครับ นี่ครับ ขึ้นค่านะครับ อ่าขึ้นค่า R สองตัวไม่เสียนะเพื่อนนะ นี่ครับเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกนะครับ วิ่งไปถึง R แล้วนะครับฝั่งนี้นะครับขานี้นะเพื่อนนะขานี้นะครับ เพื่อนไล่ดีนะครับนะครับขาไฟขานี้นะครับ วิ่งผ่านจนถึง R ตรงจุดนี้แล้วนะไม่มีเสียนะอันนี้คือ อ่าพูดให้เข้าใจในลักษณะนี้เลยครับวัดทีละตัวทีละตัวมาถึงจุดนี้เลยนะเพื่อนนะต่อไปนะครับ ไอ้เจ้าขาฝั่งนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจมันแล้วครับเพราะว่ามันคล่อมมา ตรงมันมารอตรงที่ ไฟของหม้อแปลงนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ มารอมารอตรง ไฟหม้อแปลงแล้วก็ข้ามมาตรงที่ C นะครับก็แต่ C ก็ย้อนย้อนกลับมาแล้วก็ ค่อยๆจะทำเขาเรียกว่าอะไรอ่าตัว secondary ข้ามไปนะเพื่อนนะนะครับก็จะมีตัว opto ตัวหนึ่งครับเป็นตัวตัด นะครับ มาวัดดีเสียของตัว อ่า ไอ ซี สองตัวนี้นะครับผมจะวัดตัว แปดศูนย์ห้าศูนย์ก่อนนะเพื่อนนะ วัดง่ายๆกันเพื่อนครับวัดดีเสียวัดง่ายๆเลยนะครับ เพื่อนนะ อันนี้ จิ้มเห็นไหมครับว่าผมจิ้มเอาเอาสายสีดำนะจิ้มตรงกลางมันจะมีอยู่สามขานะเพื่อนโอ้มือผมบังไปหมดหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะก็มองชิ้นงานอย่างเดียวไม่ได้มองให้เพื่อนๆเห็นนะครับ นี่นะเพื่อนนะเห็นไหมครับมันจะมีสามขาหนึ่งสองขาเนี่ยผมเรียกลักษณะนี้เลยนะให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนะครับ นี่ครับ ผมจิ้มขึ้นไปมันจะขึ้นตัวเลขมาเห็นไหมครับขึ้นตัวเลขมานะผมขยายอาจจะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นชัดเจนนะ ดีหรือเสียวัดกันง่ายๆอย่างนี้เลยครับไม่ต้องไม่ต้องไปละเอียดมากนะครับวัดผ่านๆไปเลยครับอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับช็อตนะครับเพื่อนนะครับมันจะต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะเพื่อนนะ อ่ามาดูอีกตัวหนึ่งนะเพื่อนนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้คือวัดแบบคร่าวๆนั้นเพื่อนนะ เพราะ ตามหลักแล้วผมก็สันนิษฐานว่าเจ้าสองตัวนี้น่าจะเสียนะเพื่อนนะนี่ครับ นี่ฮะ น่าจะเสียในการการช็อตนะครับขึ้นสองฝั่งมัน มันจะต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับอ่ะทีนี้มาดู การหาอะไหล่ก็ง่ายๆครับตัวนี้ อุปกรณ์ อ่าไม่เกินห้าโวลต์นะครับโดยส่วนมากแล้วก็จะมี ไอ ซี สองตัวนี้ในการควบคุมอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเกิดมีอะไรเก่าๆ เหมือนผมเก็บไว้ก็ เอามาดูได้เพื่อนๆครับพวกอะแดปเตอร์ที่ชาร์จโทรศัพท์รุ่นเก่าๆเนี่ยครับเพื่อนๆครับนี่ครับนี่ครับ นะเพื่อนๆเห็นไหมครับอ่าอันนี้เบอร์เห็นไหมครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ อันนี้เบอร์อะไรอันนี้ไม่ใช่นะครับ มาดูตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ใช่ครับ เดี๋ยวโทรศัพท์ซูมได้ไหม ให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ ห้าโวลต์นะเพื่อนนะ นะครับห้าโวลต์ อ่า ห้าโวลต์นะครับอ่ะเจ้าตัวนี้ไม่มีนะเพื่อนนะ ก็มาดูอีกตัวครับ มันใช้คนละเบอร์กันนะเพื่อนนะจริงๆก็บางเบอร์มันก็ใช้แทนกันได้นะเพื่อนครับ อ่านี่ครับตัวนี้มีนะเพื่อนนะครับเห็นไหมครับ เพื่อนเห็นไหมครับ สามศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ได้ละตัวหนึ่งนะเพื่อนนะเนี่ยหลักการหา หลักการหาอะไหล่นั้นเพื่อนนะ มันก็จะประมาณนี้นั้นเพื่อนนะนี่ครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมก็เจอแล้วครับ เห็นไหมกันเพื่อน นะครับ เบอร์เดียวกันเลยนะเพื่อนนะ พวกอะแดปเตอร์เล็กๆน้อยๆนี่ครับ ก็ไม่ยากกันเพื่อนครับถอดครับ อ่าถอดแล้วก็เอามาใส่นะเพื่อนนะ ถอดแล้วก็มาใส่เดี๋ยวเรามา ถอดเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ นะ ก็ทำการดูดตะกั่วนะเพื่อนนะเอาที่ดูดตะกั่วออกนะครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อนครับ ที่ดูดตะกั่วก็จำเป็นสำคัญแล้วครับเพื่อนๆครับ นะครับ ดูนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะเพื่อนนะ
ร้อยห้าสิบห้า
นะครับเพื่อนครับ
เอ้ยร้อยหกสิบเพราะเขาเลี้ยง
มันก็จะออกง่ายได้แบบนี้นะเพื่อนนะเห็นไหมครับ
เลี้ยงแซลมอนห้าบาท
ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าครับนี่คือเบอร์ที่เราจะเข้าไปใส่แทนนั้นเพื่อนนะ เห็นไหมครับ อ่านะ เอาละเพื่อนครับเดี๋ยวเราจะมาวัดก่อนที่จะใส่นั้นเพื่อนนะก็เหมือนเดิมครับอย่างที่ผมบอกครับ เอามิเตอร์สีดำเนี่ยเพื่อนนะจิ้มเข้าไปนะครับ อันนี้ครับนะครับตัวเลขขึ้นนะครับ เราสลับสายมันจะต้องไม่ขึ้นนะกันเพื่อนนะครับนะครับนี่คือนะครับ ที่ยังไงก็จะไม่ขึ้นนะเพื่อนนะอันนี้คือว่าดีเสียธรรมดานะเพื่อนนะ นะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปใส่นะเพื่อน มันก็จะง่ายๆแค่นี้นะเพื่อนนะ นี่คือบอร์ดที่เราจะ เอาไปใส่เจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะ ขออนุญาตดูด ดูดเจ้าตัวนี้ก่อนนะเพื่อนนะ เอาละครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ นี่ครับเพื่อนครับ ตอนนี้ผมก็ ดูตะกั่วเรียบร้อยนะเพื่อนนะ แล้วก็ใส่เรียบร้อยครับ เพื่อนครับ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะล้างบอร์ดนิดนึงนะทำไมถึงต้องล้างบอร์ดเพื่อนเห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับว่า เนี่ยมันเหมือนมี คราบ ความชื้นหรือว่าคราบขี้เกลือขึ้นมาเห็นไหมครับนะครับ นี่ครับนี่ครับ นะความชื้นหรือว่าพวกนี้นะครับ เวลามาจับเราเสียบปลั๊กนะครับ ทำให้ไฟมันลัดวงจรกันเพื่อนนะครับ จากที่มันอยู่ตรงนี้โดนความชื้นค่อมมานะครับ มันก็ เกิดไฟฟ้าสถิตอ่อนๆมานะครับทำให้ ไอ ซี เสียนะครับ เนี่ยก็ล้างบอร์ดนะเพื่อนนะใช้ทินเนอร์ธรรมดาล้างทำความสะอาดนะเพื่อนนะเนี่ยจุดที่เราเชื่อมก็จะได้สะอาดด้วยนะเพื่อนนะ จำเป็นมากเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนครับนะครับ สะอาดเอี่ยมนะครับกล้องอาจจะโฟกัสไม่ดีหรืออาจจะตกเฟรมบ้างก็ต้องขออภัยนะเพื่อนนะ นี่คือตัวที่เสียนะที่เปลี่ยนออกมานะเพื่อนนะนะเบอร์เดียวกันนะครับ นะเราก็ได้เป็นเบอร์ใหม่ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับเพื่อนครับนี่ครับ การซ่อมกรณีที่มันไม่เป็นพวกชุดไดโอดบิดนะเพื่อนนะโดยส่วนมากนะครับ ตามประสบการณ์ก็จะมีแค่สองตัวนี้นะครับที่เสียครับ เพราะว่าบอร์ดมันเป็นบอร์ดราคาถูกนะ กรณีที่เพื่อนจะซ่อมก็ต้องมีอะไหล่เก่าๆพวกนี้มันจะคุ้มนั่นเพื่อนนะบอกตรงนะครับนี่ครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไหล่ก็ ซื้อใหม่จะคุ้มกว่านะเพื่อนนะ เอาละครับทีนี้ ผมก็จะ มาใส่ลองแล้วก็ในที่นี้ผมไม่มี เขาเรียกว่าอะไรไม่มันตัวนี้มันเป็นของไฟคาดหัวกาช้างนะเพื่อนนะเป็น เป็นของไฟคาดหัวกาช้างทีนี้ ไฟคาดหัวกาช้างก็เขาจะ ก็ใช้แบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์อยู่แล้วนะครับเพื่อนครับในที่นี้ผมก็จะชาร์จกับ ตัวแบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ นะ ก็จะเสียบเข้าไปในลักษณะนี้นะเพื่อนนะ อ่ะเข้าล็อกอ่ะหมุนเลยนะครับ พอในอ่าตอนนี้ในส่วนของฝั่ง output ผมไม่ได้เช็คเลยนะเพื่อนนะเพราะผมเช็คเจอ ทางด้านของ supply มันเสียอยู่แล้วนะเพื่อนครับนะทางด้านของ supply เสียนะเนี่ยเสียแค่ตัวเดียวจริงๆนะนะครับ เสียแค่ตัวเดียวเนี่ยพอผม ถอดตัวนี้ออกมานะเพื่อนนะแล้วผมก็ วัด อ่าอีกตัวหนึ่งนะที่มีไอตัวแปดศูนย์ห้าศูนย์นะปรากฏว่ามันใช้ได้กันเพื่อนครับมันคร่อมกันอยู่ กับตัวนี้นะเพื่อนนะทำงานร่วมกันนะครับ เอาละครับ <coughs> ผมก็จะ เสียบไฟให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะเพื่อนนะปกติถ้าเกิดเสียบแล้วมันใช้ได้ก็จะเป็นสีเขียวนะเพื่อนนะอ่ะหนึ่งสองสามนี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ไฟเขียวขึ้นแล้วนะเพื่อนๆครับ ทีนี้ ไฟเขียวขึ้นก็จริงแล้วมันทำงานหรือเปล่านะครับทีนี้ผมก็จะลองชาร์จกับตัว แบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์แบบนี้นะเพื่อนนะถ้าเกิดชาร์จแล้วมันก็จะต้องเป็นสีแดงนะเพื่อนนะ นี่ครับในการทดลองผมจะใช้ไขควงตัวนี้นะครับจิ้มเข้าไปก่อนนะเพื่อนครับ เพราะว่า อ่าก็มี เอฟ ซี ก็ว่าเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่สั่งเข้ามาแล้วก็ ลืมลืมดูครับว่าบวกลบมันไปยังไงนะเพื่อนนะ คือมันมีหลายรุ่นนะครับ แต่ว่าบวกลบมันก็ เขาเรียกว่าอะไรมันมันไขว้กันอยู่อะบางทีบวกมาอยู่ด้านนี้บางทีลบมาอยู่ด้านนี้นะครับเพื่อนครับที่ชาร์จแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นในเน็ตเป็นอย่างนี้แล้วเพื่อนๆจะสั่งมาได้เลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะจะวัดไฟก่อนว่าว่าบวกลบไปตรงไหน เพื่อที่จะเอาไป ชาร์จ แบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ ก็ตั้งไปที่ ดี ซี นะครับเพื่อนนะ ดี ซี ก็ดูว่าบวกลบไปยังไงนะครับ ดี ซี ฝั่งนี้ครับ เนี่ยครับก็เดี๋ยวจะวัดหาขั้วบวกลบก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ทางไหนนะเพื่อนนะ ถ้าเกิดขึ้นผิดมันก็จะเป็นลบขึ้นมานะครับสำหรับ มิเตอร์ดิจิตอลนะครับนี่ครับขึ้นสี่โวลต์นะครับ นะครับแคมมิเตอร์ผมจะอาจจะไม่ละเอียดนะฮะอาจจะไม่ไม่มีจุดทศนิยมนะครับปกติมันจะเป็น หนึ่งจุด สี่จุดหนึ่งสอง นะครับเพื่อนนะ อันนี้บวกอยู่ด้านด้านนี้นะเพื่อนนะผมก็จะเสียบ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปในลักษณะนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้มิเตอร์ดีล่ะมิเตอร์ อ่ะพอได้มันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องหนีบสายนะครับ อ่านี่ผมจะให้เป็น เป็นสีเหลือง สีเหลืองก็คือขั้วบวกนะครับเพื่อนนะ นี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ขั้วลบนะครับ เนี่ยต้องระวังไม่ให้มันโดนกันด้วยนะเพื่อนนะ ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนนะในการ test นะครับ เอานี้มาคั่นไว้หน่อยหนึ่งดีกว่านะครับ อ่ะเพื่อนครับอันนี้เป็นแค่การ test นะครับ ผมก็จะหนีบออกไปสีเหลืองคือบวกนะครับ สีขาวคือลบนะครับ เราก็จะมาชาร์จกับตัว แบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์อย่างนี้เลยนะครับเพื่อนนะหนีบตรงๆได้เลยนะครับ เพราะรุ่นนี้เขา เอาไว้ชาร์จแบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ในตรงแล้วนะครับ อันนี้สีเหลืองก็หนีบเข้าบวกเลยนะครับ ถ้าเกิดมันปกติ มันชาร์จมันก็จะเป็นสีแดงนั่นเพื่อนนะคอยดูนะครับ เนี่ยผมจะหนีบขั้วลบแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนครับชาร์จแล้วครับ นะครับ นี่ครับ เราก็ไม่ต้องมากังวลว่ามันจะเต็มเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ เพราะเขามีระบบตัดในตัวเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่ครับสำหรับเพื่อนๆที่จะมากระตุ้นหรือว่ามาชาร์จแบตด้านนอกก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะเพื่อนนะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เอาไปชาร์จ กับอุปกรณ์ก็สามารถเสียบได้โดยตรงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปัตเตอร์เลียนเครื่องตัดผม ที่ชาร์จไฟคาดหัวนะเพื่อนนะก็สามารถใช้ได้เลยนะครับนี่ครับ ก็เป็นอันผ่านกันเพื่อนครับเนี่ยเสียแค่ตัวเดียวจริงครับเนี่ยครับ ก็เป็นที่ชาร์จถูกๆนะก็จะ เกิดแรงดันไฟเข้าไปแล้วทำให้ไฟกระชากขาดได้นะครับเพื่อนครับ อลองทำตามนะครับเพื่อนครับชอบก็กดถูกใจกด subscribe กดติดตามช่องครับขอบคุณมากครับ